อันนี้แห้วครับโอ้โห ต่อตรงนี้ขันใกล้ๆนี่เขาไม่ยอมเข้าครับขันกันไปทันมาแล้วก็หายครับ เข้ามาขันแต่ไม่เข้ามาใกล้ไก่เลยอะห่าง ไปต่อตรงนู้น บินขึ้นต้นไม้ขันเข้าห่างกัน อู้ไก่ป่าขันเยอะครับวันนี้ คนก็ต่อเยอะ ไก่ขันเยอะ ไก่ป่ามันฉลาด ครับ ฉลาดมากๆครับแถวบ้านผมไก่ก็จะได้กินมันยากครับ คนเขาก็ต่อบางทีก็ได้คนก็ยิงถูกมั่งไม่ถูกมั่งเงี้ย เสียดายครับไก่มันรู้หมดแล้วครับ คนเข้าป่าบ่อยเข้าป่าโอ้คนบ้านผมเนี่ยฮะคนมีแต่คนหากินครับ ไก่ป่าก็เยอะ บางทีต่อไก่อะ ไปต่อตรงไหนก็ไม่เข้ามันบางทีมันไม่ใช่ไก่เราเป็นที่ไก่เรานะครับ เป็นที่ไก่ป่ามีคนต่อบ่อย มีคนต่อบ่อยคนเข้าไปกวนมันบ่อย มีหลายๆปัจจัยครับการต่อไก่ ไม่ใช่ว่าไก่เราไม่ดีเพราะตัวนี้ผมก็ได้เฉลยหลายตัวแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเอาลง YouTube สักเท่าไหร่ครับมัน เป็นเหมือนกันกับว่าการล่าสัตว์ อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะเอาลงเดี๋ยว YouTube ผมจะโดนปิดครับ ผมก็ได้ไก่บ่อยครับแต่ผมก็ไม่อยากจะเอาลงนะครับลง YouTube ครับ ผมก็จะถ่ายไก่ผมลงเนี่ยครับ เนี่ยครับ เข้ามาเล่นกับไก่ หำใหญ่เลย ก็ได้ตัวนี้ครับ ก็ได้อะไรติดมือกลับบ้านครับ ถ้ามายิงก็กลับบ้านแบบแห้วไม่ได้อะไรกลับบ้านครับนี่มาเล่นกับไก่ครับจำเป็นครับ ยิง ทีนี้ก็แห้วครับ ไก่ป่าเยอะครับ ดูบรรยากาศในป่า ลงมาข้างล่างห้วยตามทาง วันนี้ครับทาง เป็นห้วยป่าไผ่ฝั่งนี้ก็มีไก่หูไก่เยอะครับ ช่วงหน้าแล้งในไก่ลงมาตามห้วยนะครับบางทีขี่รถมานี่วิ่งลัดหน้าก็มีนะครับไก่ คนต่อเยอะ ต่อบ่อยไก่ก็ฉลาดก็ไม่เข้า ขันใกล้ๆย่องไปวางใกล้ๆมันยังไม่เข้าแล้ว <laughs> มันฉลาด บางทีต่อไก่ก็ ดูด้วยนะครับสถานที่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไก่กูไม่ดีหรือเปล่าไม่เข้าไงก็ไม่เข้าไม่ใช่ครับบางทีอยู่ที่ไก่ป่า สถานที่คนเข้าไปกวนมันมั่งอะไรมั่งเงี้ย มันก็ไม่เข้าครับ ก็อย่า ไก่ใหม่ๆครับไปต่ออย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยไปต่อแล้วไม่เข้า ต้องไปลองหลายที่ที่คนไม่มีที่เขาต่อนะ อันนั้นน่าจะเข้า แต่ที่ผมมาวันนี้เพราะ โอ้ไก่มันขันเยอะลองมาต่อดู สรุปไม่เข้าครับฉลาด ขันเต็มไปหมดครับ ยิ่งหน้าแล้งเดินโอ้โหลงมาจากดอยนะครับ เต็มไปหมดเลย ไก่ ส่วนมากจะเจอไก่เลี้ยงลูกครับเยอะ เดินลัดหน้าเดินทางข้างทางก็มีครับ จุ๊บจับจุ๊บจับแต่ก็ไม่ทำอะไรครับปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกไป ผมก็ไม่อยากจะเอาตัวเมียมาต่อถ้าเอาตัวเมียมาต่อเนี่ยได้กินนะครับ แต่ เป็นการที่เราเอาเปรียบไก่ป่า เราทดลองไก่เราว่าไก่เราหมาหรือเปล่าเราเล่นแต่ไก่ตัวผู้ ที่ผมจะเอาตัวเมียมาต่อผมก็จะเอาใช้คืนครับต่อคืนเอาเลี้ยงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ คลิปแห้วครับ เดี๋ยวจะบอกว่าการต่อไก่ไม่ใช่เป็นที่ไก่เรานะบางที คนเข้าไปกวนมันเยอะอะไรเยอะเงี้ยไก่ก็ไม่เข้า แต่ก็ได้เจ้านี่มาตัวหนึ่ง ได้กับข้าวแล้ว <laughs> นี่ก็10 โมงแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านครับ วันนี้วันอาทิตย์ ไปครับคลิปนี้ก็ ดูไก่ ในป่าบรรยากาศ แต่ผมชอบนะครับมาอยู่ในป่าแบบนี้ สงบ ชุ่มดี หนีโควิดเข้าป่า กบป่าพงป่าไผ่หน่อมงหน่อไม้ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับไม่มีอะไรมากมาย ดูไก่ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผม